นี่ครับสองรถแห่ยาคิมเซาครับ มื้อนี้มา เบิ่งเฮ็ดหยังครับเฮ็ดกับรถแห่แหละครับแต่ละมื้อ เดี๋ยวแจ็คกี้ซานพาเบิ่งครับ
นี่ครับเดี๋ยว ให้อาจารย์คิม กรอบขยายขึ้นหน้างานเลยครับ ต้องบ่ได้ลงด่วนนะครับทางหายต้อง
พอก่อน
คุณจับ
วันเฮ็ดไฟวิยูอยู่บ่ได้กัดปิ้นเนี่ย เปิดได้อยู่ ออกไปหรอว่าจับ ตัดเอาแล้ว
นี่ครับมี
ได้อยู่ว่าจัง
โลโก้ เจ เค ครับผมนี่ นี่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  เจ เค Audio
ปลาปลามาใส่ ไว้สองสาม
ร้านเปิดบ่เนาะร้านเปิด เปิดบ่เสีย นี่ครับกลางครับผมตรงนี้เกินครับกลางกันเลย ครับกลางกวางงี้อยู่
ที่แบบว่าเฮ็ดครับ
นี่ครับเบิ่งเบิ่งจะนี่รถขยายแต่ง
ใช่บ่ได้นะ การเฮ็ด
ปวดแต่งเนาะ ในสปีดคอนอย่างเดียวจน
น้องครับที่การ เดี๋ยวเราไปต่อ ดูว่า คะแนนหนึ่ง สองคะแนนนี่ครับ ที่หานิ้ว คะแนนหนึ่งนี่ครับ นี่คือสองอันนี้อีกคะแนนหนึ่งครับสี่ดอกครึ่ง
เอ้า ทีเส้น
สี่คะแนนเนี่ยนะ ยืนครับกลางสี่คะแนน
ทีเส้นนี่นี่ครับ ว่าอยู่ ช่วงสัญญาณ
เรื่องที่หลายแบบแต่ว่านี่ที่สองตัว แต่ที่ว่าใส่อีกอย่างเดียว
นั่น
ที่ว่าอย่างไม่หายเลย
เฮียนเรียอะไร
นี่นี่บอกว่าหาอย่างสายไฟอะไรใส่
ชิมาครับ เดี๋ยวขึ้นครับ เก็บเอา ผมเองเก้าเนาะ
นะ
เองเก้าต้องเอาคืนน้ำสุด
เอาลงล่างชุดเลย ล่างชุดไปนะ
ล่างสุดตะพอนเงา น้ำเห็ดไงไง เดี๋ยวลงไปล่างสุดครับครับกลางสิบห้าครับผมขางละสาม จัดไป
ตัวอะไรต่อไปนะ
อืมอย่าพันละเดียวอยู่ เอเดียว
ถ้าสายไฟเขียนไปแล้วแต่ว่าต้องเขียน
ไฟกับบ่มีครับ
นะ
ระบบบลูทูธ
ย้ายแต่ง เอาไปแต่ง บันไดเขาแบบโยกเป็นไดครับบันไดเขาโอเคกลางแหลมแล้วที่ข้างหลัง
นั่นแหละมันบ่
แหลมต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเอาดอกมาใส่สิ
อันนี้สตอมยกขึ้นมาก่อน
เนาะ นี่ครับลองขยายเบิ้งซื้อครับผมขยายตัวได้มันครับเปิด เบียดตัวเดียวครับ นี่ ใช่นะ เดี๋ยวขึ้นนุ่มดีแล้ววะ
เครื่องกูลงบักหลาย
ยานมากแห้งหมดเนาะ ต้องเอาอยู่คอลงย่ำถึงเสียง เบียดแห้งครับ แต่ ช่วงนี้เราไปเดียวเขาไป
บ่หายวะเดี๋ยวเอาคอร์ดตัวใหม่มาเปลี่ยนลองเบิ่ง
แค่แปดนิ้วหรอ
ทิ้งมือ
เราคอร์ดตัวไหนมาใส่เบิ่งแต่มันหายก็เป็นน้ำคอร์ด ไล่เปลี่ยนที่คอร์ด แต่บ่หายก็แสดงเป็นน้ำนี่
คือบ่
บ่สั่นก็บ่เพิ่เพิ่
คือบ่ตอน ร้อยเบิ่งว่าบ่ต้องผ่าน
บ่สั่นก็ลองบ่ต้องผ่านปลั๊กตัวนั้น
บ่ต้องผ่านฟอร์ดเลย
บ่ผ่านคอร์ดมันเขาจะมีบ่เขา
เขาขยายลองมันจะตัว
เพิ่นเป็นน้ำปลั๊กไฟบ่จัก ฮะเพิ่นเป็นน้ำปลั๊กไฟบ่จัก
เป็นน้ำปัก
เป็นส่วนกันเด้ มีวงจรอยู่
นี่ครับเดี๋ยวแก้ปัญหาอยู่ครับผม
มันต้องเซฟมันนั้นได้แล้วล่ะเอาเข้าคอมกูละ ต้องใส่คอร์ดตัวนั้น
นี่ อีกชุดหนึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นอีกชุดหนึ่งครับผม เป็นเขาที่อาจารย์คิมไปสอน นักเรียนครับผม เป็นชุดนี้โอ้ย เข้ม ร้องแสน ชุดนี้กับชุดคอร์ดตัวนี้เป็นเบื้องเลยจ้ะ เอาไม่
นี่ครับ
ขอบคุณจากแมรี่นะครับ หัวมากวันนี้ ไม่ขอถือเพลงเนาะ
นี่ครับเสียง
เข้า มา ยามใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย้อน ชายคนนี้ ให้ยากนำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็น จักที เห็นลูกที่บ้านเป็นดีแต่ลูกแม่ ตี บ่เข้า
เอาเดี๋ยวนิ้วพาเบิ่งไล่รถได้ไหม สองขางเลยไหมย่างพาพาเบิ่งเลยขยายน้ำ
นี่ครับ เป็นลาย ลายใหม่ อันนี้สร้างมันมันกำลังแกะ บ้านน้องกุ้งแง่ นี่ครับ นี่ครับ ต่อไปก็ดีเคลือบเงาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับ นี่เป็นข้างหลังครับ สวยงาม นี่อีกข้างหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยครับ เหลือแต่เคลือบเงานะครับ เดี๋ยวไปฟัง การทดลองเสียงได้ครับ
แก้ปัญหา ที่ลูกชายก็ไว้ ลูกที่บ้าน
เริ่มครับ
แต่ลูกหาแต่
ประมาณนี้นะ
ใหญ่จนมาเนี่ยคนบ่ได้ ยังขอ
ไปเฮาเนี่ยเดี๋ยวจะไปพักกินเขาครับผมบัดนี้เพราะว่าเที่ยงแล้วกินเขายังไปเดี๋ยวพักกัน ไล่ขาวนี่ครับพอดีใส่ไล่ตัดขาวก็เลยงามเลย ขาวอีกครับหัวขาวครับเพราะว่าถ้าละอวด หลายคนมาคือบอกหัวสีฟ้าครับผมเพราะว่ารถถ้าละอวดนะผมจะได้จะใส่หัวสีขาวพยายามอวดเรื่องง่ายครับ ถ้าเบิ่งรวมๆเบิ่งไม่แก่เบิ่งไม่แก่โอเคเดี๋ยวปิดประตูกัน พูดปิดมาเลย
ค่าสายไฟ
เปิดเป็นหนึ่งตึงก็ว่าแล้วนะคิม นี่ครับมา รวมกัน ประมาณนี้ครับผม รวมกันสิ สิประมาณนี้แหละ สวยงามครับ เดี๋ยวเคลือบนิดนึงครับเคลือบก็จะจะเลี้ยว จะขอบประมาณนี้ครับ
เคลือบกระจอดด้วยมือ
งานเคลือบกับประมาณสิบสองชั่วโมงครับ หัวก็เคลือบน้ำครับ หัวเคลือบก็ดีเคลือบเพิ่มเลย อันนี้ก็สีหนาหนามใหญ่หน่อยใส่สีดำนี่แล้วจะสติ๊กเกอร์ ที่หอมาติด อีซู เพราะว่ารถคันนี้เป็นอีซูครับเป็นติด อีซูเส้นนี้ แล้วก็เพิ่งๆกับกระจกก็จะมีสติกเกอร์รถแห่ จะเข้มเศร้า
หน่อยทีหนึ่ง
ก็ติดนะ นี่ก็นี่นะครับออก ฝ้า ตัดน้ำเงิน สวยงามของผมแล้วมีขาว ขาวแจ้งมันนี่ วันอันนี้ เอ่อเอาเป็นสีชมพูครับผม ชมพู ชมพูบานเย็นเป็นว่า ชมพูบานเย็น
มาทางผมคือบ่มีกรอบ
นะ
ทางผมมีกรอบฝ่าอยู่บ่
นี่ตัวเนาะ ชมพูบานเย็นแล้วก็นี่ครับ
ไดโนเสาร์
ทีนี้ไดโนเสาร์ นี่ แล้วก็ไดโนเสาร์น้อยอีกครับไดโนเสาร์น้อยสองตัว นี่ครับ แต่มาไดโนเสาร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวครับผมนี่ครับ โดยช่างกล้าครับผมนี่ ติดต่อเลยครับ เบอร์โทรครับกาซา
อาซ่า
กาซาครับผม นี่ครับมันก็เหลือเคลือบนิดนึงครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมูครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นสัตว์กินเนื้อครับนี่ดาวซุปนี่เป็น กินพืชจากเบื้องหนังการ์ตูนแต่น้อยๆมาดอกว่าครับ แต่ว่า แต่ว่าจะกินยังอะนะตัวนี้ก็จะเขาเอิ้นว่าตัวยังครับผมแต่ว่างามอยู่แบบนี้
นกงามครับ
นี่นกยังสวย เบิ่งนกเบิ่งนกนี่ครับ นกนี่สวยกว่าหมูครับ ลายเด่นครับ นกเด่นกว่าหมู ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะกินพืชกินยังล่ะนี่ นี่ครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นช่อง นี่ส่วนอันนี้ สิมีตู้อยู่นี่ตู้ก็ใส่ไปแล้วล่ะ ทั้งสองขางเลยครับนี่ เห็นปะอ่า มาครับ ตู้สองขาง หัวรถที่เคลือบ ที่เคลือบ แล้วก็เซ็ตจักหน่อยเลยเคลือบ เคลือบมันจะเงาครับ ซึ่งนี่ไฟรถผมก็ถอดถอดออกนี่ไฟรถนี่ใช่ไหม
ไปเลี้ยว
ไฟรถถอดออกนะ เดี๋ยวพาเบิ่งอันนี้เป็นดอก ปากสิบห้าครับผม ปากสิบห้ายังไม่ใหม่อยู่ เป็นดอกอ่ะเอาออกมาจากรถ คัน
เก่า
หน่วยหนึ่งพุ่นนะครับผม ใส่เครื่อง ใส่กับ ถังละสามฝุ่นดอกหนึ่งอยู่ฝุ่น เดี๋ยวพาเบิ่งแล้วนี่เอา ส่วนชุดนี้ก็ ตอนเดียวคอดมาใส่ไว้ สองตัว ทั้งสองตัว นี่ ชุดคอร์ดชุดนี้ ชุดคอร์ดโอ้ไฟเขาอยู่เลยไฟไหลครับ คอร์ด ชุดคอร์ดชุดมิก อันนี้ เอ็กซ์ สามสิบสอง ครับอันนี้เป็นอ่า เอ็กซ์ อาร์ สิบแปด อาร์ สิบแปด นี่เป็นชุดหนึ่งนี่ชุดหนึ่งครับพอลงมาได้ผล ขยายทางนี้ เอกเศร้าเสียเอกเศร้าแท่นหนึ่งเครื่องๆครับท่านเราขึ้น ก็คือขึ้นไปอีกหลายอยู่ จังทึ่ง ข้าวขึ้นเบิ้งทึ่ง มันหกตั้งน้อยครับตอนนี้ หกตั้งน้อยล่ะหกหลายเติบเลยล่ะ นี่ นี่ท่านหลังเก็บอยู่ครับนี่ใส่ดอก ใส่ดอกเข้าไป ดอกกับผสมเนี่ย จักดอกอีหยังเนี่ยผสมเนี่ย นะ ไปเอาไปลงมึง ตารางกัน ตอบกัน